สวัสดีนะคะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศกลางท้องไร่ท้องนาเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ ก็จะ พบเจอแต่ <laughs> บรรยากาศเดิมๆนะคะ เพราะว่า ยังไม่เสร็จนานะคะ ก็อีกหลายวันอยู่ สลับสับเปลี่ยนกันนะคะ ไล่ให้ชมบรรยากาศบ้าง วันนี้ต้องขออภัยนะคะ พอดีว่าไม่ได้พกไม้กันสั่นมาด้วยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ ดูค่ะพี่เสือของเรา สวัสดีนะคะวันนี้ พี่เสือ ไม่ได้บุกอะไรนะคะ บุกโคลน เล่นโคลนนะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้พกไม้กันสั่นมา เพราะว่า อยู่ไร่อยู่นาเหมือนเดิมนะคะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันทวันนะคะ ดูครับ ดูพี่เสือของเรา <laughs> จุงกะ
ครับ
อย่าคิดว่าเป็นเด็กน้อยที่ไหนนะคะนั่น
ดิกเกครับ
เด็กเกะ
มาครับมาทำนา
มาค่ะมา ใครไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็เชิญนะคะ ในเมืองกรุงไม่อาจจะไม่มี ดูครับดู เพราะว่าหญ้าเยอะเหลือเกิน ต้นกล้าที่เรา ปลูกมาหรือโถนมาก็หมดแล้วนะคะ หมูแบนไปไหนยังไม่รู้เลยค่ะ วันนี้ว่าหมูแบนเราอยู่จุดไหน ไม่รู้ว่าอยู่บ้านพี่มานหรือว่า ไปที่บ้าน20หลังแล้ว ถ้าหมูแบนมานะคะ ก็เนี่ยค่ะ เกลือกเต็ม เหมือนพ่อนี่แหละค่ะ ภาพเราชัดเจนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่กลางทุ่งนะคะ มัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดำไม่พร้อม เหลืออีกเยอะอยู่นะคะ นู่น ดูเหมือนภาพ
บ้า
จะมัวมัวหน่อยดูสภาพ โอ้โห
นี่แหละครับชีวิตบักสน
ชีวิตบักโซน <laughs> เมื่อเช้าก็ ดูแลช้าง หาให้ คุณหมอเต้ยดูแลต่อนะคะ ช่วงบ่าย เพราะว่าวันนี้รถแมคโคร เข้ามาทำงาน เดี๋ยวขอเช็ดหน้ากล้องหน่อยนะคะ รู้สึกเหมือนจะมัวมัวยังไงไม่รู้ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ52ท่านนะคะวันนี้ พี่เสือก็ไม่ใช่ใครนะคะ ไม่ใช่ CEO เสือนะคะ พี่เสือเล็ก โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้เราก็ดำจากนู่นมาแล้วนะคะ
ที่ห้ำเหล็ก
เตรียมเล็ก
ครับ
ดำไปพร้อมหมด
ครับ
น้ำก็เริ่มจะแห้งอีกแล้วนะคะนี่ เพราะว่าเขาเปิดต่อไปนะคะ
ว่าเดี๋ยว
เอาปลาดุกนาสัก1 โลนะครับ คุณเล็ก
จ้า
มารับถึงที่หรือเปล่านะคะ ดูสภาพนะคะ โอ้โห นี่ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วนี่4 โมงหรือยังคะตอนนี้
อยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านแล้ว <laughs> คิดถึงช้างแล้วนะคะ อยากกลับบ้านแล้ว ได้วันละนิดวันละหน่อยค่ะ ต้องกลับไปดูแลช้างต่อ บ่าย 3 โมงอ๋อบ่าย 3 โมง
ทางยาวไกล
ตรงนี้คือ ถอนหญ้าออกแล้วนะคะนี่ ถอนหญ้าออกแล้ว ก็จะดูสวยขึ้นมา ดูค่ะ ดูหญ้าที่เราถอนขึ้นมานะคะ เยอะมาก มีแต่หญ้านะคะนี่
ก็จะสนุกปันนี้นะครับหาได้ไม่ยาก
สนุกมาก
ถ้ามาหาไอ้สน
วันก่อนหมูแบรนด์มาสนุกมากนะคะนี่ นอนเต็มนี่เลย พอเล่นโคลนสักพักก็นู่นโดดน้ำสระค่ะ โอ้ย โอ้ขอนั่งไลฟ์ก่อนค่ะ โอ้ย เจ็บเข่ามากเลย รู้สึกไขข้อไปทางเขาหมดแล้วนะคะ ก้มๆเงยๆ เราจะนั่งเต็มที่เหมือน ไอ้สนไม่ได้นะคะ ดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณจักรินก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่า <laughs> นาของเรายังไม่เสร็จ เราก็เร่งอยู่นะคะ อาศัยว่าทำข้างๆทางให้สวยๆก่อน ตรงกลางค่อยว่ากันใหม่ค่ะ พอเขาว่าใครขับรถเดินผ่านโอ้ นาควานเล็กทำไมสวยจังเลยใช่ไหมเขาไม่ได้ลงไปดูตรงกลางนะคะว่ามันไม่มีข้าว
ครับผม
ก็เลยเอาข้างๆให้สวยก่อนนะคะ ตอนนี้ นู่นดูค่ะเต็มที่มากเลย
นี่คือการลงทุนนะครับ
พญานาค พญานาคเล่นโคลนแล้ว
ไม่ชีวิตคือการลงทุน
โอ้ชีวิตคือการลงทุน
ครับการชนะคือการลงทุน
ลงทุนอะไร
ลงทุนกำลัง
ลงทุนที่
โอ้
ลงไปเท่าไหร่มีแต่ขาดทุน โอ้แดดร้อนมากนะคะวันนี้เราต้อง ใช้ร่มนะคะช่วย เพื่อที่จะไลฟ์สดได้นะคะ ภาพอาจจะไม่ นิ่งนะคะ ใครคือเจ้าของ ผีฟัน พี่ฝันเมือง <laughs> พี่ขวัญเมืองเหรอคะ ขวัญเมืองคือคุณปู่ค่ะปู่เมานะคะเป็นเจ้าของตัวจริงนะคะ เที่ยงแล้วก็รับทานตำบักหงครับผมโอ้ วันนี้ไม่มีตำบักหงนะคะวันนี้ หมูทอดแดดเดียว เหมือนเดิมค่ะกินแบบแห้งๆเพราะว่าวันนี้มาสายนะคะ มัวแต่จัดการเรื่อง ช้างแล้วก็ดูแลช้าง เพื่อที่ทางโครงการจะมาเอาขี้ช้างนะคะ ก็เลยมาสายหน่อย ไม่รู้ว่าหมูแบนตอนนี้อยู่ทางไหนนะคะยังไม่ได้โทรหาเลย เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดแล้วนะคะ ว่าจะพาไปใส่บาตรช่วงเช้ากับ วาวาหน่อย ยังไม่ได้ติดต่องานนะคะหรือว่าถ้าไม่ได้ไปนู่นก็อาจจะให้ ใส่อยู่บ้านกับคุณปู่คุณย่านะคะ โอ้ ทำไมยุงเยอะจัง
ตัวเมียครับ
นี่
ยุงตัวผู้ผมชอบกัดผู้หญิง
ยุงตัวผู้กัดผู้หญิง ยุงตัวเมียมันจะกัดผู้ชาย
ยุงตัวเมียกัดผู้ชาย
เป็นความรู้ใหม่นะคะ วันนี้คุณคิดว่าจะกลับบ้านกันกี่โมง
กลับที่นี่แหละครับ
กินข้าวยังครับส่งควาน เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็จะ3 โมงจะ4 โมงแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้น่าจะกลับเร็วหน่อยนะคะนี่
วันเทนไม่อยู่ครับวันนี้
ย่าหนูแบรนด์จัดการ ให้ใส่บาตรแล้วค่ะอ๋อ อาจจะใส่วันนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องใส่อีกนะคะพรุ่งนี้เป็นวันเกิด หมูแบรนด์นะคะ16 กรกฎาคมวันหวยออกนะคะ หมูแบรนด์นี่เกิดประมาณกี่โมงเจ้า3 โมงกว่าเนาะ ก่อนหวยจะออกเลยเนาะ3 โมงกว่า
โอ้โห ไม่น่าเชื่อจะทำได้
เชื่อทำได้ นู่นร่องนั้นนะหญ้าก็ยังเอาออกไม่หมดเลย สวัสดีค่ะพี่เล็กพี่พาพี่เล็กนะคะ สวัสดีนะคะ คุณวิลาวันนะคะทำนากี่ไร่คะ นาแปลงนี้มีอยู่4 ไร่ค่ะ4 ไร่กับ น้ำสระด้วยนะคะมีน้ำสระ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งอยู่ทางนู้นที่ไกลๆที่เรา ไปสูบน้ำกันวันนั้นนะคะ7 ไร่นะคะ อยู่นู้น7 ไร่ อันนู้นคือก็เสร็จแล้วยังไม่ได้ไปดูผลงานเลยค่ะ7 ไร่นู้น อันนี้คือเพิ่งได้น้ำนะคะ4 ไร่นี้ ก็ว่าจะจ้างคนงานควานเล็กบอกว่ากลัวจะไม่คุ้มค่าจ้างนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่พรพิมลนะคะ มาค่ะ ชมบรรยากาศกลางทุ่งเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นมาไลฟ์ให้ชมบรรยากาศนะคะ อีกสักครู่แล้วก็ น่าจะกลับบ้านกัน เพราะว่าเริ่มเย็นแล้ว ข้าวงาม โอ้ งามแต่ข้างทางค่ะ นู่นด้านใดนู้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ <laughs> มีแต่หญ้าเลยค่ะ พี่เล็กมีพี่น้องกี่คนครับโอ้พี่เล็ก มีพี่น้อง2 คนค่ะ น้องสาวก็คือแฟนพ่อใหญ่สีทับไทยนะคะ น้องสาวควานเล็กนะคะ โอ้ เอาแบบถอนปั๊บดำไปด้วยเลยบ่
อืม เราทำบ่อยแล้ว
สูตรไหมสูตรไหม ไม่ต้องกลับมาทำที่เดิมใช่ไหม เย็นนี้ไม่รู้จะได้เมนูอะไรนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อย ไม่รู้ว่ามีตลาดหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่าช่วงนี้กินปลาร้า สับหมูแดดเดียวทอดทุกวันเลยค่ะ แห้งๆ
กินไปเถอะครับช่วงโควิด
แต่ก็ยังดีนะคะที่มี กับข้าวมาส่งให้กินนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือต้องกินง่ายๆ เราโชคดีที่ยังมีข้าวกิน เราไม่ต้องซื้อข้าวนะคะ อยู่นาสบายใจดีไม่มีเรื่องให้เครียดแดดร้อนพอกัน ถ้าตากหมู ไม้แดดเดียว 3 แดดเลย โอ้ใช่ค่ะ ถ้าตากหมูในแป๊บเดียวแล้วค่ะนี่ แดดแรงจริงๆ ถ้านาอยู่ใกล้ๆบ้านก็อาจจะออกมาทำตอนเย็นนะคะ แต่ว่านี่ นาอยู่ไกลบ้านนะคะ กว่าจะเดินทางจากนี่ไปถึงบ้านตะกลาง ก็ใช้ระยะ เวลาพอสมควร อ่ะไกลแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกือบครึ่งทางแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้วเลยเนาะพ่อ
อืม
ครึ่งทางแล้วค่ะ เหลือทางนู้นอีกค่ะนุ่น พรุ่งนี้น่าจะไปถอนกล้าก่อนนะคะ หลกกล้า ช่วงเช้าไปถอนกล้า ช่วงบ่ายก็น่าจะมาสามกันต่ออีก ที่ขนมามีแต่หญ้าทั้งนั้นนะคะนุ่น โอ้ นี่รู้สึกเมื่อยมือแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ อย่าโยนถูกคนนะ บรรยากาศลมเย็นสบายนะคะ แต่ว่าแดดยังแรงอยู่นะคะนี่ 4 โมง แต่ว่าแดดยังแรงมากเลย หญ้าอะไรทำไมกอใหญ่แท้เนาะ เขาเรียกหญ้าอะไรไม่รู้นะคะนี่ ภาษาไทย
ครับนะผมก็เรียกว่ายาโก้ใหญ่
ถ้าภาษาชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าหญ้ากอใหญ่เนาะ มีหลายหญ้าค่ะ แล้วก็มีทั้งไอ้ข้าวเขานกนะคะ ใบเหมือนข้าวมาก เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่แรงๆนะคะ ข้าวเราไม่เกิด หญ้าตัวนั้นก็จะเกิดมาแทนที่ข้าวของเรา ดูโยนขึ้นมามีแต่กอใหญ่ๆนะคะ ใกล้จะถึงกาลเวลาคำว่าข้าวในคลังตักไม่พร่องอ๋อแล้วสินะ <laughs> น่าจะใช่แล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ นาก็ทำยาก ข้าวก็ขายไม่ได้ราคา แต่พอซื้อเขากินนี่ราคาแพงนะคะ แต่ของเราขายให้เขาราคาถูก ปุ๋ยก็ขึ้นราคา
ถูกเกิน ถูกเกิน
ควานเล็กอย่าโยนกอหญ้าผิดทางเด้อ <laughs> ถ้าโยนมานี่โดนกันหมดนะคะนี่ ถูกมากจนยังไม่กล้าไปขายเลยค่ะ เมื่อเช้าได้ดูอุ้มบุญออกทีวีช่อง3หรือเปล่าครับ โอ้ ไม่ได้ดูเลยค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ดูทีวีเลยปีนี้งานแห่ไม่มีก็ต้องสู้ๆกันค่ะ อ่ะใกล้ยัง เอาตัวช่วยไหมคะพี่ผาก็อยากได้อยู่ค่ะอยากได้ตัวช่วยอยู่ แต่ว่าจะจ้างก็ไม่คุ้มค่านะคะ
มันไม่มีครับ
<laughs> มันไม่มีปีนี้เงินเราไปลงทุนทำ บ้านหมดแล้วนะคะ ระวังเบาขึ้นเด้อครับนะ ถ้าก้มๆเงยๆบ่อยๆก็
ไม่แน่ครับ
ไม่แน่ค่ะ แต่ถ้านั่งทำไปเรื่อยๆ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะถ้าก้ม ลุกขึ้นก้มลงก้มขึ้นอย่างนี้นี่ มีสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะสู้ๆค่ะเราลูกชาวนาอ๋อขอบคุณค่ะคุณนุจรีนะคะ ควานพากับควานเล็กได้ฉีดวัคซีนหรือยังยังค่ะยัง
ถ้าอยู่ในทุ่งในนานี่ก็ ไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับ
<laughs> ช่วงนี้ก็อยู่ทุ่งนาไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปใกล้ผู้คน โน่นที่แซมอยู่กับข้าวนี่มีแต่หญ้านะคะ อย่าโยนผิดมาทางนี้นะครับ นั่งพักบ้างนะครับเดี๋ยวเวียนหัวเป็นลม <laughs> เขาไม่ร้อนนะคะ ไปลงทะเบียนยังคะอ๋อทางบ้านลงแล้วเนาะในหมู่บ้านใช่ไหม
ครับ
พี่พาบอกพี่เล็กเตะกล้าให้ดูหน่อยอ๋อ <laughs> อันนี้เรายังไม่ได้ลกกล้าค่ะ เพราะว่าข้าวตรงนี้มีแต่กอใหญ่ๆนะคะลงไม่ได้เตะไม่ได้นะคะ นี่ก็รอแต่ถูกเลื่อนอยู่กรุงเทพก็มีแต่พื้นที่เสี่ยงไปไหนก็ยากสักหน่อยระวังตัวเองได้ค่ะได้ฉีดวัคซีนกันหรือยังครับยังค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ ยากลำบากแล้วยาอันนี้ช้างกินเปล่าคะ น่าจะกินนะคะกินอยู่ เจ๊ตรึงแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเรา
นะ วันนี้น่าจะพอ
พักตรงนี้ก่อนเนาะ
แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้
เพราะว่า
เหนื่อยๆแล้ว
ควานเทนก็ไม่อยู่นะครับวันนี้
เพราะวันนี้ควานเทนไม่อยู่เดี๋ยวควานเตอร์อยู่คนเดียว เราต้องรีบไปช่วยจัดการทางบ้านต่อ ฉีดแอสตราได้ขึ้น2 วันแล้วครับไข้ขึ้น2 วันอ๋อ เราไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะวัคซีนว่ามีกี่ตัวมีอะไรบ้าง ไม่ค่อยได้ดูข่าวนะคะ บ้านหมูเจ้าคือมีน้ำดีแท้โอ้ยอันนี้คือน้ำคลองค่ะน้ำคลอง น้ำฝนบ่มีเลยฝนกับบ่ตกนะคะทั้งนี้ โอ้ยเดี๋ยวขอลุกบ่ได้
ได้ก็อยู่นี่ละ
โอ้ย โอ้ยนั่งแล้วก็ ลุกไม่ขึ้นนะคะ เอากระติกไปด้วยว่ะ
ไปล้างตัวก่อน
ล้างตัวก่อน กลับบ้านทุกวันนะคะดู หมูแบรนด์ชอบสิ่งนี้ค่ะ ก่อนจะกลับบ้าน
ขอสดชื่นก่อน
ขอสดชื่นก่อน พี่พาไปรับหมูแบรนด์วันไหนคะ ยังไม่รู้เลยค่ะนี่ไม่รู้ว่าหมูแบรนด์ไปกับคุณปู่หรือเปล่าปลาจีนกำลังตกจ้าฟ้าแรงมากอ๋อ คิดถึงบ้านเรา ฟ้าเล็กมีปูนาหรือเปล่าถ้ามีก็คว้างออกมาทางไลฟ์สดเนาะไม่มีค่ะยังไม่เห็นค่ะ พอจะอาบน้ำ ขยี้เสื้อผ้าไปพร้อมนะคะเพราะว่าขี้ดินขี้โคลนเยอะ สวัสดีครับวันไหนเนาะจะได้เห็นหมูแบรนด์คนเก่งที่น่ารักเดี๋ยวไม่นานค่ะ พรุ่งนี้น่าจะได้เห็น พรุ่งนี้วันเกิดหมูแบรนด์นะคะ อยากจะเป่าเค้กแล้วค่ะอยากเป่าเค้กแล้ว แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะคะไม่รู้อยู่บ้านกับย่าหรือว่าไปกับคุณปู่ ต้องรอดูค่ะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยโทรหา เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะให้ใส่บาตรนะคะถ้าไม่ได้ใส่อยู่ที่บ้านตากลางก็ให้ใส่อยู่กับคุณปู่คุณย่าที่นี่นะคะ เดี๋ยวไลฟ์เราก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบมากเลยท้องนาขอบคุณค่ะอย่าลืมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะช่วงนี้ก็จะอยู่กับท้องไร่ท้องนา ไปสักพักนะคะกว่า จนกว่า จะเสร็จนะคะ ก็ ดูช้างบ้างดูท้องไร่ท้องนาวิถีชีวิตของควานช้างและชาวนานะคะ อ่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ใคร อยากเป็นควานช้างนะครับ
ใครอยากเป็นควานช้าง
ก็ ต้องดูควานเล็กเป็นตัวอย่างนะครับ
ต้องดูควานเล็กเป็นตัวอย่างนะคะใครอยากเป็นควานช้าง
ประการแรกนะครับต้องดูแลช้าง
อืม
ดูแลครอบครัว
อืม
ดูแลท้องไร่ท้องนา
อืม
นี่ก็คือชีวิตแบบ
ไม่เบื่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ไม่เบื่อกันนะคะ
สุขยอ
สุดยอด <laughs> อ่ะ ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ